เจ้าสัว CP เชื่อไฮสปีด 4 ปีเสร็จ แนะรัฐบาลไทยตั้งเป้าศูนย์กลางเศรษฐกิจโลก เมื่อวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานายธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP แถลงข่าวผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ภายหลังเปิดเดินเครื่องโรงงานผลิตหน้ากากอนามัยวันแรก ตอนหนึ่งของการแถลงข่าว นายธนินท์กล่าวถึงการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศและโครงการลงทุนของเครือ CP ว่า ผมยังมองในแง่ดี รถไฟความเร็วสูงอีก 4 ปีกว่าจะสร้างเสร็จพอดีเลย ตอนนั้นเศรษฐกิจทั่วโลกจะบูม เพราะทุกครั้งหลังวิกฤตเศรษฐกิจจะบูมอย่างก้าวกระโดด และเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างคาดไม่ถึง ผมไม่เชื่อว่าถ้าจะดีเลย์ก็รัฐบาล ผมคิดว่าโครงสร้างพื้นฐานเป็นส่วนที่เราเตรียมให้พร้อมหลังวิกฤต เราไม่หยุดก่อสร้าง เพราะเราเตรียมพร้อมอยู่แล้วรัฐบาลควรสนับสนุนให้ทั่วโลกมั่นใจว่าโครงสร้างพื้นฐานเราไม่หยุด ถามนักธุรกิจทั่วโลกว่าทำไมถึงยังจะมาเมืองไทย เพราะพื้นฐานคนนิสัยดีเป็นศูนย์กลางค้าของโลก ทำไมรู้ไหม เราเป็นศูนย์ระดับโลก เพราะบริเวณนี้มีประชากร 3,000 กว่าล้านคน ครึ่งของโลกแล้ว แล้วมีการเจริญเติบโต ในภูมิภาคนี้มีจีน ญี่ปุ่นกำลังเติบโต ญี่ปุ่นรวยที่สุดตามมาด้วยจีน ซึ่งกำลังเติบโตที่มีประชากรกว่า 1,400 ล้านคน รองลงมาคืออินเดีย 1,200 ล้านคน อินเดียรวยเท่าอเมริกา ญี่ปุ่นได้แน่นอน ถ้าประชากร 30% ของอินเดียรวยจำนวนคนก็จะเท่ากับอเมริกาแล้ว ส่วนจีนแค่ 30% ก็เท่ากับ 400 ล้านคน ใหญ่เท่ายุโรปแล้ว วันหนึ่งต้องรวยแน่ ถ้าบอกว่า 30% รวยก็ใหญ่เท่ายุโรป ใหญ่กว่าอเมริกาอีก รวมทั้งรัสเซียก็อยู่ในส่วนหนึ่ง รวมแล้วก็กว่า 3,000 ล้านคน และที่น่าสนใจมากคือวัฒนธรรมของประเทศไทย ใครๆก็ติดใจคนไทย วัฒนธรรมของเราใครมาเที่ยวเมืองไทยก็ชอบ อยากจะมาเที่ยวอีก มาอยู่ 1 ปี 2 ปีไม่กลับประเทศ เราต้องรักษาวัฒนธรรมนี้ไว้ รัฐบาลไม่ต้องตั้งเป้าศูนย์กลางเศรษฐกิจเอเชีย เราต้องตั้งเป้าศูนย์กลางเศรษฐกิจของโลก จีนกำลังรวยขึ้น อินเดียก็เก่ง เพียงแต่เขามีวัฒนธรรมหลายอย่าง ทำให้ของเมืองไทยเยี่ยมที่สุด ผมบอกกับทั่วโลกว่าเรามีวัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยม อย่าทิ้ง เราต้องรักษาไว้ รับรองเราเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจโลก แต่รัฐบาลต้องเข้าใจต้องมีเป้าหมาย ทั้งนี้นะครับนายธนินท์ เจียรวนนท์ยังพูดถึงธุรกิจที่น่าจะมาแรงหลังผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 โดยระบุว่าธุรกิจท่องเที่ยวจะได้เงินทันตาและเร็วมากเนื่องจากในโลกยังมีคนรวยอยู่เป็นจำนวนมากคาดว่าการท่องเที่ยวจะฟื้นตัวเร็วที่สุดแต่ระหว่างนี้รัฐบาลควรให้เงินช่วยเหลือผู้ประกอบการเพื่อให้ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักมีทุนในการปรับปรุงสถานที่และสร้างความเชื่อมั่นว่าที่พักของตนปลอดเชื้อให้นักท่องเที่ยวรู้สึกปลอดภัย นอกจากนี้ คุณธนินท์ เจียรวนนท์ยังมองว่ารัฐบาลควรเริ่มผ่อนคลายมาตรการที่เข้มงวดเพราะตอนนี้ประเทศไทยได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วเนื่องจากคนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศพร้อมยกตัวอย่างที่เมืองอู่ฮั่นของจีนซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดซึ่งตอนนี้เริ่มเปิดเมืองแล้ว นายธนินท์ยังกล่าวต่ออีกว่านะครับอู่ฮั่นหนักขนาดนั้นจีนยังกล้าปล่อยเราลองทดลองดูอย่าปล่อยหมดแต่ผมเชื่อมั่นว่าคนไทยมีภูมิต้านทานธรรมชาติที่ดีกว่าผมเคยคิดว่าตอนที่รัฐบาลสั่งปิดกรุงเทพคนจะแห่กลับต่างจังหวัดแล้วเชื้อกระจายไปทั่วประเทศอาจเพิ่มจากหลักสิบไปเป็นหลายร้อยแต่ถือว่าเราผ่านจุดสูงสุดไปแล้วเพราะคนกรุงเทพไม่เป็นเชื้อมาจากคนที่มาจากเกาหลีอินโดนีเซียมาเลเซียผมว่าไม่มีปัญหาลองทดลองดูอย่างชลบุรีก็เปิดแล้วถ้าไม่เป็นอะไรจังหวัดอื่นๆก็ทยอยเปิดแต่ดีที่สุดเรียนรู้จากที่จีน ครับผมนั่นเป็นคำกล่าวของประธานอาวุโส CP นายธนินท์ เจียรวนนท์ครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับส่วนใครที่ติดตามทางเพจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆทาง UpFuture ได้ในคลิปวิดีโอต่อๆไปขอบพระคุณมากครับ